ความคืบหน้ากรณีผู้เสียหาย 3 คนถูกตำรวจรีดไถเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี ความคืบหน้าล่าสุดทางผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วกับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ได้สอบปากคำทั้ง 3 คนกว่า 4 ชั่วโมง ซึ่งผู้เสียหายทั้ง 3 คนยืนยันเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับพนักงานสอบสวนฟังแล้ว และยังมอบหลักฐานเป็นคลิปเสียงในวันเกิดเหตุให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว และยังได้ชี้รูปยืนยันบุคคลที่เป็นคนเรียกรับเงิน ซึ่งทั้ง 3 คนยืนยันเหมือนกันโดยผู้เสียหายทั้ง 3 คนบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับตำรวจที่เรียกรับเงิน และจะไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น และยังบอกว่าวันนี้ได้พบกับผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ก็มีความสบายใจมากขึ้น และเชื่อมั่นว่าทางผู้กำกับจะให้ความเป็นธรรมได้ และจะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ ส่วนพันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในคืนนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีเพื่อความโปร่งใส
เราเชื่อมั่น ไว้ใจตำรวจหาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนครับ
และตอนนี้ทราบแล้วว่ามีทั้งตำรวจและอาสาที่ร่วมกันกระทำความผิด
ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับ